ก็สวัสดีครับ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 พี่โจรับจดทะเบียนสมรสคนไทยคนพม่าคนไทยกัมพูชาและชาวต่างชาติทุกสัญชาตินะครับนะอ่ะจะมาตอบคำถามข้างบนนี้หน่อยนะครับว่าผมเดินเรื่องเองนะครับ เอ่อเสียไม่กี่พันนะครับเมียกัมพูชา เนาะอ่ะนะครับผมจะบอกพี่อย่างนี้นะครับ เอ่อก่อนอื่นเนี่ยนะครับตอนที่มาคอมเมนต์ผมเนี่ย ครับผมรบกวนนะผมรบกวนนะเอ่อพี่อ่ะ ทิ้งอ่าเบอร์โทร นะครับ นะไว้ด้วย นะครับแล้วก็ใครเห็นคลิปเนี้ยคลิปผมนะคลิปผมนะครับ พี่เข้าไป เอ่อทักหาพี่พี่ชายท่านนี้ได้เลยนะครับเขาบอกว่าเขาทำมาไม่กี่ เอ่อไม่กี่พันเองนะอ่าเนาะก็ ไปติดต่อเขาได้เลยนะครับ ผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วนะครับทำมาไม่กี่พันบาทเองเนาะเขาบอกมาแบบนี้นะครับก็ อ่าก็ลองไปติดต่อกันดูนะนะครับไม่กี่พันเอง เนาะ นะครับ ลองติดต่อดู นะครับแล้วก็เอ่อถ้าทำได้จริงอ่ะนะครับ เนาะก็ยินดีนะครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมคลิปเนี้ย ถ้าพี่คนนี้เขาบอกว่าทำมาหมดไม่กี่พันเองก็ไปติดต่อได้เลยนะไปติดต่อนะครับแล้วก็รบกวนพี่เนี่ยนะครับตอบคำถามเขาด้วย นะคนที่โทรเข้าหาไปหาเนี่ยหรือแนะนำเนี่ยนะครับก็ลองไปติดต่อกันดูนะครับเนาะอ่ะมาในส่วนของผมผมจะบอกอย่างนี้นะครับพี่นะ ผมจะบอกไว้ให้ว่าเอ่อผมเนี่ยกว่าจะมาทำตรงนี้ได้เนี่ยผมหมดเงินอ่ะค่อนข้างสูงเนาะเหมือนผมเอ่อกว่าจะเรียนจบมาเนี่ยนะครับ ผมเป็นเป็นเป็นวิชาชีพของผมนะครับผมเงินหมดเงินมาเนี่ยผมคิดว่าหลักล้านนะครับที่ผมกว่าจะ มีวิชาชีพติดตัวนะครับนะ อ่ากว่าเราจะมาทำอาชีพอะไรได้พวกนี้นะครับเราต้องมีความรู้เนาะผมหมดเงินไปค่อนข้างเยอะ นะครับนะอ่าที่พี่บอกทำเองหมดแค่พันกว่าบาทนะครับ แต่ในส่วนของผมเนี่ยนะครับผมเป็นวิชาชีพของผมนะครับพอผมจะมาอ่าสร้างทีมเซตทีมเนี่ย ครับผมหมดเงินค่อนข้างสูง นะครับกว่าจะ เสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับยกตัวอย่างเช่น พี่ต้องพูดให้หมดด้วยเวลาเวลาเราคิดต้นทุนเนี่ยเราคิดยังไง นะครับเพราะผมเคยค้าขายมาด้วยผมผมอาจจะบอกให้พี่ให้ให้พี่ฟังนะครับ ผมเคยค้าขายเนี่ยนะครับพี่เชื่อไหมไม้จิ้มฟันหนึ่งอันเนี่ยก็คือต้นทุน นะครับคือต้นทุนของชีวิตเราที่ต้องต้องอ่ากว่าเราจะปรุงของสำเร็จมาค่ารถค่าใช้จ่ายนะครับค่ารถที่ต้องไปซื้อของมาทำนะอ่าทุกอย่างนะครับค่าถุงใบหนึ่งก็คือต้นทุนทุกอย่างคือต้นทุนหมด นะครับ เนาะแล้วทีนี้ผมจะบอกพี่ว่าไงว่าทำไมผมถึงต้องทำราคามาเท่านี้นะครับอ่าเนาะ ต้นทุนของของของพี่เนี่ยพี่อย่าลืมคิดนะยกตัวอย่างเช่นผมเงินเดือนเดือนละหกหมื่น นะครับเฉลี่ยว่าสองพัน ผมไปทำเอกสารเนี่ยสมมุตินะ ผมต้องหยุดงานเนี่ยสมมุติถ้าผมเป็นพนักงานบริษัทละกัน วันละสองพัน นะครับผมไปทำตรงนู้นน่ะอย่างต่ำต้องมีหนึ่งอาทิตย์ที่ไปอยู่ฝั่งกัมพูชานะ หนึ่งอาทิตย์วันละสองพันนะครับเจ็ดวันผมเสียไปหมื่นสี่ละ นะครับหมื่นสี่ แล้วไหนจะค่ารถของผมอีกที่ผมต้องเดินทางไป นะครับภรรยาผมอีกนะครับ นะอ่าค่า อ่าลายเซ็นผู้ใหญ่บ้านอีกนะครับบางทีผู้ใหญ่บ้านเขาขอคิดค่าลายเซ็นอีกค่าดำเนินการอีก นะ ค่าแปลเอกสารอีกนะครับค่าตรานิติกรอีกนะครับ ค่าโรงแรมที่พักอยู่ตรงกัมพูชาอีก เท่าไหร่คือละเท่าไหร่ นะครับผมต้องอยู่อย่างน้อยอ่ะไม่ต่ำกว่าห้าคืนต้องมีนะ อ่าสมมติว่าคืนละร้อยเอ้ยคืนละพันอ่ะคืออ่ะคืนละพันละกันอ่ะคืนละห้าร้อยละกันอ่ะเจ็ดวันนะครับเป็นเงินเท่าไหร่ นะอ่ะคืนละพันอ่ะก็จะสามหมื่นละ นะครับนะอ่ะพอขับรถมานั่งรถมาอีกนั่งรถมาขับรถมาก็ได้นะครับมามาฝั่งไทย ค่ารถเท่าไหร่ อ่าอย่าลืมคิดไว้นะ อ่าแล้วก็จาก อ่าจากด่านเนี่ยมากรุงเทพอีกสมมติว่าบ้านผมอยู่กรุงเทพอ่ะ ค่ารถจากตรงนั้นอ่ะจากด่านเนี่ยมากรุงเทพเนี่ย เท่าไหร่ เอามาคิดด้วยครับนะเสร็จเรียบร้อยไม่พอนะครับ มาฝั่งไทยผมเองก็ต้องไปทำที่เอ่อทำการแปลอีกนะครับแปลจากภาษา อ่า อ่าจากภาษากัมพูชามาเป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยอีกนะครับอ่าพอแปลเสร็จแล้วเนี่ยครับผมก็ต้องเสียเวลาไปแปลอีกไปวันนี้เอกสารไม่ครบไปอีกวันหนึ่งอีก นะอ่าพอแปลเสร็จเรียบร้อยหรือจ้างเขาแปลก็ได้อ่าจ้างเขาแปลก็ หลากหลายราคานะครับการแปลเนี่ยนะครับเนาะพอแปลเสร็จปุ๊บเอกสารได้มาถึงผมละ นะครับ ผมเองก็ต้องไปหาเจ้าที่อีก ไปสัมภาษณ์อีกนะครับ นะไปเซ็นเอกสารอีก นะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยถ้าเป็นผมนะ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดอ่าหกหมื่นนะครับถ้าเป็นผมนะถ้าผมคิดค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ก็ต่ำกว่าหกเจ็ดหมื่นนะที่ผมต้องเสียไปอ่ะนะครับแล้วเวลาที่ผมสูญเสียไปอีก เวลาที่ลางานอีกอะไรอีกนะ อ่านะครับแต่พี่บอกว่าแค่พันแค่หลักพัน นะครับอันนี้ผมให้เห็นตัวเลขเฉยๆ นะครับบางคนอาจจะอ่าเงินเดือนน้อยอ่าไม่เป็นไรอ่ะสมมติว่าเงินเดือนเดือนละหมื่นสมมุตินะอ่าค่าแรงขั้นต่ำเลย พี่ลองคิดดูว่าเสียเวลาไปเท่าไหร่ นะเอกสารเนี่ยนะครับ ทำถูกทำผิดอีกขาดตานิติกรไปตัวหนึ่งวนไปวนมากลับไปกลับมาอีกเจ้าหน้าที่บอกบอกไม่หมดอีก นะขาดตัวนู้นตัวนี้ไปอย่างละหน่อยอย่างเงี้ย เนาะอ่าอ่าลืมไปอีกอย่างหนึ่งอ่าพอมาถึงแล้ว เอกสารที่พี่ต้องขอจากเอ่อที่นี่อีกอ่าที่ อ่ ที่ หนังสือรับรองพาร์ทอีกนะ อ่าโดนค่าแปลอีกอะไรอีก ไม่กี่พันอันนี้เป็นไปไม่ได้ นะครับหรือว่าเป็นไปได้ก็ได้แต่แต่แต่ผมไม่เคยเจอนะครับอะไรไอผมคำนวณตัวเลขออกมาเนี่ยให้เป็นราคาขั้นต่ำเลย เวลาเราคิดอะนะครับเราต้องมองด้วยว่าค่าแรงเราเท่าไหร่ ค่าเสียเวลาเราเงินเราเท่าไหร่ นะครับภรรยาสมมติทำงานด้วยคิดของภรรยาด้วยนะครับนะเออ ถ้าบอกว่าพันกว่าบาทไอ้ไม่กี่พันเนี่ยนะครับอย่าลืมนะใส่เบอร์มาหน่อย นะอ่านะครับเดี๋ยวจะมีคนโทรไปหาคุยกับเขาด้วยนะ นะครับแนะนำเขาหน่อยเนาะเออคุณทำมาเนี่ยนะครับก็บอกเขาหน่อยละกันคนที่มาติดต่อนะครับส่วนผมผมคิดสี่หมื่น นะครับ ผมบอกตรงผมคิดเลยสี่หมื่นนะครับเอกสารที่ผมดำเนินการเนี่ยนะครับค่าทนายความผมค่า จิตปาถะทั้งหมดนะครับผมคิดเลยคนกำชำคิดสี่หมื่นแต่ถ้าพี่ทำพันกว่าบาทเนี่ยทิ้งเบอร์ไว้ด้วยเนาะ เออนะครับเผื่อคนเขาได้มาหาผมเนี่ยผมบอกคนไม่มีตังค์ติดต่อพี่คนนี้เลยสี่เอ่อนะครับพันกว่าบาทนะครับ นะเออพี่ลองไปติดต่อดูนะครับผมจะบอกให้สมัยก่อนเนี่ยผมทำเกี่ยวเครื่องมือการทางการแพทย์นะ นะครับ ผมบอกตรง นะแต่คุณหมออย่าว่าผมนะอันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นคุณหมออย่าว่าผมนะ ไอ คนจัดฟันน่ะนะครับเคยเห็นไอ้ยางที่ว่าต้องไปใส่ทุกเดือนไหม ห้าสิบบาทเองผมบอกตรงทำไมคุณไปเข้าร้านเนี่ย ทำไมเขาคิดตั้งพันกว่าบาทนะครับเนี่ยแหละครับคือต้นทุนของเขาคุณต้องอย่าลืมคิดว่าค่าน้ำค่าไฟ นะครับค่าน้ำค่าไฟค่าร้านค่าภาษี นะครับจิปาถะจ้างลูกน้องต้องคิดด้วยนะครับ นะเออถ้าคุณอย่างพี่เนี่ยไม่มีต้นทุนอะไรเลยอ่ะนะครับ นะพันกว่าบาทเออหลักพันเนี่ยนะครับเน้นย้ำนะใส่เบอร์ติดต่อไว้ด้วยหรือถ้าใครมาฟังคลิปผมคลิปนี้แล้วเนี่ยนะ ไม่มีกำลังอ่าไม่เป็นไรติดต่อพี่คนนี้เลยนะครับนะ นะครับผมเป็นคนพูดตรงๆนะก็ติดต่อพี่คนนี้ได้เลยนะอ่าพี่คนนี้นะครับเน้นย้ำนะคนไม่มีกำลังติดต่อพี่คนนี้ได้เลยผมจะบอกมาให้นะนะครับคลิปเนี้ย ผมทำราคามาเนี่ยเพื่อให้คนเนี่ยจับต้องได้กำไรนิดหน่อยผมบอกตรงๆนะครับบางคนน่ะสมัยก่อนแม่งทำเจ็ดหมื่นน่ะนะครับหกหมื่นก็มีห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทำราคามาแค่เนี้ยนะครับให้ทุกคนน่ะมันจับต้องได้แต่พี่บอกทำมาพันกว่าบาทหรือหลักพันเนี่ยติดต่อได้เลยเนาะอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้โจด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ